อ่ะต้มมานี่ครับพี่น้องนี่ โอ้เข้าตา สวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้องสู้ขู่สู้คนครับมื้อนี้พอกับเฒ่าเล่าเขยส่วย channel ครับผมมื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งอ่าการห่อข้าวต้ม นี่ครับพี่น้องห่อข้าวต้มยังของไหม ข้าวต้ม
ข้าวต้มมัดอะเนาะข้าวต้ม
ข้าวต้มใบตอง
ใบ
ใบตองใบใบใบ
ใบมะพร้าวพี่น้องใบมะพร้าวเนาะ
ใบมะพร้าว
อันนี้ก็เป็นใบมะพร้าวอ่อน ใบมะพร้าวอ่อนยอดมันนะพี่น้อง อ่ะมื้ออื่นออกพรรษาเนาะครับพี่น้องเนาะมื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งครับผม
เข้าเข้าเข้า
เอ้ยเข้าพรรษาครับพี่น้อง <laughs> ขออภัยพี่น้อง <laughs> เว้าผิด <laughs> อันนี้ก็กล้วยครับผมกล้วย กล้วยน้ำว้าแม่นบ่แม่น้ำว้าเนาะอืมนี่ข้าวเหนียวอีกแม่เพิ่นเฮ็ดจังไดเฮ็ดจังได๋แม่
เออ เอาไปนี่เออ
ข้าวเหนียว
ลกกะทิข้าวเหนียว
อืม
คลุกน้ำกะทิ
คลุกน้ำกะทิ
หัวกะทิ
เออ
หัวกะทิสด
เออ เอา พี่น้อง
สูตรไผสูตรมันบางคนเขาก็ต้ม
อ๋อ อ่ะพาพี่น้องมาเบิ่งครับผม อันนี้แล้วแล้วครับพี่น้องนี่ แล้วแล้ว อ่ะเบิ่ง เมียเพิ่นห่อครับ เออบ้านทะลาเอิ้นข้าวต้มเอียงบุทะลาก็ลืมแล้วพี่น้องเอ้ย ข้าวต้มเอียงวะ อ้าวพี่น้องฮู้กะ คอมเมนต์มาบอกกันเด้อครับพี่น้องจำชื่อบ่ได้แล้วข้าวต้มเหย้าเขาเอิ้นอิหยังดอกแบบนี้บ้านทะลาจำบ่ได้คือกันแต่ข้าวต้มมัดเขาสิเป็นข้าวต้มแบบ อันนั้นเนาะมัดเป็นสามกีบสี่กีบไหม อันนี้เขาเอิ้นข้าวต้มหยังบุทะลาลืมแล้วพี่น้อง คอมเมนต์มาบอกกันเด้อคือบอกแล้ว
ลืมดาวไปเลย
ลืมเล่าเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย อ่า เข้าพรรษานะครับพี่น้องเนาะไปวัดไปว่าด้วยมื้ออื่น อ่า แม่มันก็สิม่วนใบตอง ประมาณจังซี่ครับพี่น้อง อืม
ใส่เนาะ
ตักข้าวใส่ ตัก เอาเอากล้วยใส่พี่น้อง อ่าก็โกบกันหน่อยวันพี่น้อง บีบีบจักหน่อยเพิ่นว่า เอาก็ขอบคุณพี่น้องครับผมขอบคุณพี่น้องสู้ขู่สู้คนครับที่ติดตามรับชมเฒ่าราวเขยส่วยครับพี่น้องกะฝากพี่น้องไว้คือเก่าครับผมวันนี้พาพี่น้องมาเบิ่งห่อข้าวต้มครับกะฝากพี่น้องอ่ากดติดตามกด subscribe ครับพี่น้องครับถ้ามักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับพี่น้องครับ อ่าให้ พี่น้องมาเบิ่งไอ้ห่อข้าวต้มครับพี่น้องเข้าพรรษา อันอย่าลืมด้วยพี่น้องเอ้ยอันท่านจำชื่อได้ก็คอมเมนต์มาบอกเฒ่าราวแหน่ครับพี่น้อง เฒ่าราวยังจำบ่ทันได้อยู่ข้าวต้มอีหยังบุ สงสัยสิได้โทรไปถามแม่มื้อแลง <laughs> เฒ่าราวจำบ่ได้ อันนี้แก เออ เออถ้าภาษาส่วยก็ซ้อมมาเถอะซ้อมเพิ่นว่าพี่น้อง เออ
สองขาต้งเนาะ
ซ้อม เออซ้อมขาโต้งเพิ่นว่าจั่งซี้ครับพี่น้อง โอ้ยเนาะถ้าลาวก็จำบ่ได้พี่น้องเอ้ยคอมเมนต์มาบอกถ้าลาวนี่เด้อพี่น้องเอ้ย ถ้าได้เบิ่งคลิปนี้แล้วก็ คอมเมนต์มาบอกถ้าลาวแหน่ อ้าว เพิ่นเพิ่นอันเพิ่นน่ะเว้ย
ดีแล้วรอแล้ว
ยี่นะ
เออ
ครับ
ดิ้งวัว
ครับมื้อนี้ก็เดี๋ยวสิตอนแล้วเนาะพี่น้องเนาะสิเอาไปต้ม แล้วก็แกะออกให้พี่น้องเบิ่งไปนำกันครับผมว่ามันเป็นจังไดเนาะครับพี่น้องเนาะ นี่ ครับพี่น้องนี่ก็เป็นข้าวเหนียวอธิบายมาอีกรอบนึงเนาะพี่น้องเนาะเมื่อกี้อาจจะเว้าบ่เข้าใจครับพี่น้องนี่ก็คือ อ่าสูตรแม่เฒ่าครับผมแม่เฒ่าเพิ่นสิใส่ข้าวเหนียวแล้วก็อ่าหัวกะทิครับพี่น้องแล้วก็ห้วยเกลือหน่อยนึงครับพี่น้องห้วยเกลือหน่อยนึงให้มันออกแบบ อ่ารสชาติกลมๆนะครับพี่น้องนี่ อ่ารสชาติกลมๆแต่บางคนเขาก็อาจจะ อ่าต้มต้มต้มกะทิเนาะ
อืม
ต้มกะทิแล้วเอามันกะทิมา
เออ
คลุก
เออ
กับข้าวเนาะอ่าบางคนบางบ้านเนาะครับพี่น้องเนาะ อ่ะพี่น้องมักคลิปนี้ก็กดไลค์ครับผมถูกใจกดแชร์คือเก่าครับพี่น้อง เอาเดี๋ยวตอน อ่าหนึ่งก็เนาะครับพี่น้องเนาะจะเบิ่งอีกเที่ยหนึ่งครับผม ต่ออีกเที่ยหนึ่งครับพี่น้อง อันนี้สูตรแม่เฒ่าคือเก่าครับพี่น้องแม่เฒ่าเพิ่นจะเอา อ่าใบบักพร้าวน้ำหอมครับพี่น้องนี่ใบบักพร้าวน้ำหอมมาห่อครับพี่น้อง จะได้รสชาติหอมขึ้นไปอีกครับพี่น้องหอมคือจังเฮากินน้ำบักพร้าวเนาะน้ำบักพร้าวน้ำหอมนะครับพี่น้องออกรสชาติจังซั่นเลยครับพี่น้อง อันนี้เป็นสูตรแม่เฒ่าครับผม <laughs> นี่ครับ
เวลาต้ม
เออเวลาต้มมันสิหอมพี่น้อง นี่ก็เสือกมัดพี่น้องเสือกมัด
Bên lại tao là ọc nhuồng bơ.
อืม
เดี๋ยว
อ่าครับพี่น้องเดี๋ยวจังเบิ่งอยู่นะครับพี่น้องเนาะตอนเดี๋ยวไปต้มแกะให้พี่น้องเบิ่งครับผมว่าสิออกมาเป็นจังไดครับพี่น้องโอ้งามคักแหละเนาะอ่ะครับพี่น้องนี่ก็เรียบร้อยครับพี่น้องนี่อ่ะแม่เพิ่นสิต้มใส่ลงไปเลยครับแม่เพิ่นสิกระแทกให้ซ้ำกันครับพี่น้องเพิ่นก็ม้วนไว้ ประมาณจากตัวนี้สิบกว่าตัวอ่ะต้มมานี่ครับพี่น้องนี่โอ้เข้าตา กาวาน้ำเกือบท่วม อืมอ่านี่มัดที่สองพี่น้อง อืม
เดือดใส่ตู้
เออแม่เพิ่นสิใส่น้ำอีกเพิ่นว่าใส่น้ำอีกจักหน่อยให้มันท่วมเนาะอืมอ่าเรียบร้อยครับพี่น้องนี่ก็ต้มมานี่เดี๋ยวสุกแล้วแกะสู่พี่น้องเบิ่งครับว่าจะออกมาเป็นหน้าตาไดครับพี่น้องแล้วก็อ่ามันสีออกมาสวยงามบ่ครับพี่น้องหอมบ่อ่ะพี่น้องสุกแล้วครับพี่น้องนี่นี่สุกแล้วเดี๋ยวแกะพี่น้องเบิ่งนี่สุกแล้วครับพี่น้องข้าวต้มข้าวต้มอ่ะอ่ะครับพี่น้องแกะสู่พี่น้องเบิ่งครับผมอันนี้ก็ม้วนม้วนม้วนออกเลยนี่พี่น้องอ๋อเห็นสัตว์เนาะอ่ะอยากให้พี่น้องได้เบิ่งน้ำครับผมข้าวต้มนี่พี่น้องอู้เบิ่งเดียวพี่น้องเบิ่งอุ้ยแต่แสบครับพี่น้องเอ้ยเบิ่งสลัดสิซีมเบิ่งเนาะอือเนี่ยพี่น้องโอ้แมวเป็นเป็นทหารขัดนี่พี่น้องอืมเบิ่งพี่น้องกล้วยป๊าดตัวหอมแห้งพี่น้องเอ้ยมันหอมมันหวานหน่อยๆหอมใบมะพร้าวหอมน้ำหอมนะมะพร้าวน้ำหอมโอ้ยเนาะดินพันกันครับพี่น้องอืมแซ่บครับพี่น้องอ้าวครับพี่น้องก็เป็นอันว่าสุกเรียบร้อยครับพี่น้องแถวลาวสีเออไปวัดมืออื่นครับพี่น้องไปวัดอ่าเข้าพรรษาเนาะพี่น้องเนาะมือแรกมือแรกเข้าพรรษาห่อข้าวต้มไปวัดมืออื่นไปแม่เฒ่าครับไปกับแม่เฒ่าอ่ะขอขอบคุณพี่น้องครับที่ติดตามรับชมครับผมอันนี้บรรยากาศตรงไฮ่ตรงนาบ้านทะลาครับผมก็ขอบคุณพี่น้องครับผมอ่ามื้อนี้ทะลาวกะลาพี่น้องไว้ส่ำนี้ครับผมสวัสดีครับ